เปลี่ยนเป็นแบบ Type C แล้วอันนี้แหละครับที่ต่างกันมากแล้วก็สำคัญมากๆเลยในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ สวัสดีครับทุกคนมีบางคนนะครับที่ยังถือ iPad mini 5 อยู่นะครับกำลังลังเลว่าจะไปต่อ iPad mini 6 ดีหรือเปล่านะครับและยังมีเพื่อนๆในกลุ่มหนึ่งครับที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ iPad mini 6 หรือว่า iPad mini 5 ดีนะครับเพราะว่าตัว iPad mini 5 เนี่ยก็ยังพอหาของได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวสเปค iPad mini 5 กันก่อนดีกว่านะครับหน้าจอนะครับ 7.5 นะครับใช้ชิป A12 Bionic นะครับเดี๋ยวเราย้อนดูสเปคกันนิดนึงก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อตัว iPad mini 6 กันนะครับความจุ storage เริ่มต้นที่ 64 จิกนะครับแล้วก็ความจุสูงสุดเนี่ยที่ 256 จิกทั้งแบบ Wi-Fi แล้วก็ Cellular นะครับส่วนต่อไปเลยนะครับในส่วนของตัวรูหูฟังนะครับ 3.5 ตัวนี้ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ปุ่ม power ก็จะอยู่ด้านขวามือบนนะครับใช้ตัว finger scan ในการปลดล็อกลายนิ้วมือนะครับตัวนี้สแกนหน้าไม่ได้นะครับแล้วก็ใช้พอร์ต Lightning นะครับลำโพงเป็นแบบสเตอริโอเดี่ยวข้างเดียวนะครับกล้องหลังความละเอียด 8 ล้านนะครับแต่ว่าให้มาตัวเดียวนะกล้องหน้า 7 ล้านครับส่วนหน้าจอเนี่ยใช้ขอบเขต P3 Two Tone นะครับส่วนต่อไปนะครับก็ใช้ Apple Pencil เวอร์ชันที่ 1 นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือใช้สัญญาณ 4G Cellular Wi-Fi นะครับแล้วก็ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน 5.0 นะครับส่วนสีนะครับมีแค่ 3 สีนะก็คือสีเทาสีเงินแล้วก็สีทองสุดท้ายแล้วครับเราไปดูที่เรื่องของราคากันบ้างดีกว่านะครับความจุเริ่มต้น 64 GB Wi-Fi นะครับราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับทีนี้เราไปดู iPad mini 6 กันบ้างนะครับว่าสเปคเป็นยังไงนะครับ iPad mini 6 ครับมาพร้อมกับหน้าจอ 8.3 นิ้วนะครับชิป A15 Bionic นะครับและหน้าจอก็ใช้ขอบเขต P3 Two Tone เหมือนกันกับ iPad mini 5 นะครับความจุเริ่มต้นก็เท่ากันเลยนะครับ 64 จิกแล้วก็ไปสุดที่ 256 จิกทั้งแบบ Wi-Fi แล้วก็ Cellular นะครับพอร์ตการเชื่อมต่อเปลี่ยนเป็นแบบ Type C แล้วอันนี้แหละครับที่ต่างกันมากแล้วก็สำคัญมากๆเลยในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ นานานะครับกล้องหลังตัวนี้ก็ต่างกันอีกนะครับกล้องหลังเพิ่มมาถึง 12 ล้านเป็น 4K 60 frame rate ด้วยนะครับแล้วก็กล้องหน้า 12 ล้านเป็นแบบ Center Stage คือการวัดระยะหรือจัด layer วัตถุให้อยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับและตัวสัญญาณก็ถูกอัปเกรดเป็น 5G นะครับ Wi-Fi ใช้เป็น Wi-Fi 6 นะครับ Wi-Fi 5 ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับส่วนต่อไปครับ iPad mini 6 เนี่ยมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะครับเพิ่มเติมที่สีเด่นๆออกมานั่นก็คือสีม่วงแล้วก็สีชมพูนะครับที่เป็นไฮไลท์ในงานเปิดตัวนะครับและสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันมามากสำหรับคนที่เอาไปใช้เลคเชอร์จดงานนะครับนั่นก็คือ Apple Pencil ใช้เป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะครับเรื่องการลงน้ำหนักนะครับการขีดเขียนก็อาจจะต่างกับเวอร์ชันแรกอยู่นะครับและอีกหนึ่งสิ่งที่ต่างกันนั่นก็คือการย้ายตัว Touch ID ขึ้นไปบนปุ่ม Power ด้านบนแล้วนะครับเหมือนกับตัว iPad Air 4 นั่นเองนะครับ เรื่องสุดท้ายแล้วครับ ไปที่ราคากันราคาของ iPad mini 6 นะครับ จะต่างกับ iPad mini 5 อยู่ 4,000 บาทนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ตัว 64 GB Wi-Fi นะครับ ราคาอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆเลย 4,000 เนี่ย เราได้อะไรที่เพิ่มเติมเสริมขึ้นมาในสิ่งที่ตัว iPad mini 5 ไม่มีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นคำตอบและก็เป็นส่วนหนึ่งให้กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจซื้อได้นะครับ และก่อนจบคลิปนี้นะครับ คุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ